เฮ็ดหยังน่ะ
ตากผ้าตัว
ตากให้ดีตากให้ดี
อย่ามาแต่ง อย่ามาแตะได้ไหม
เฮ็ดให้ผัวเฮ็ดให้มันดีๆ ตัวเนาะ
บ่ ตากเองเลือกมือ
ซักไว้นำน้ำหอมไม่เด้อเสื้อผ้านะ ยามใส่แต่บ่กุย
บ่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มบ่หอม
ได้ใส่อยู่บ่
บ่มี
ส่ำพอดอก ใส่คราวเดียวเหงื่อแตกเลย
อิหยัง
ใส่คราวเดียวเหงื่อแตกแล้วมันกลิ่นอับ
โอ้ มันบ่มียาปรับผ้านุ่มเนาะคือบ่ไปซื้อ
นี่ล่ะพี่น้องมีเมียก็ใช้เมียนี่ล่ะ
อย่ามาแต่ง อย่ามาแต่งหลาย เบิ่งไว้เด้อพี่น้องมักใส่
บ่ได้มักใช้
หยังก็ใส่อิหยังก็
มันหน้าที่ผู้หญิงเนาะ
เจ้าของสำบาย
จักสำบายอยู่ไส
สำบาย
บ่ได้สำบายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันนั่นน่ะ
ตากเด้อ
กลับนำอยู่บ่บาดมื้อนี้
บ่
เป็นหยัง
ซัง มันใส่
ร้อนอยู่บ่แอร์ร้อน
มันหอน กำลังหนาว หนาวแล้วเหงื่อแตกออก
แน่ใจว่าบ่กลับ
บอกใจ
เฮ้ย สลอ ฟ้าวตากแหน่เร็วๆ โอ้ ร้อน
อุ้ยมาแต่งหลายหัวตากก็สิตากนี่ล่ะสิมาฮ้อนหยัง
ร้อน
สิมาฮ้อนหยังอย่าหลอน
ซัก ตากผ้าไปจ่มเป็นคัก เป็นหยังคือมักจ่มแท้
ห่วยมันมักจมได้ล่ะ เป็นหยังคือมักใส่
บ่ทันได้ใช้เดะเธอเฮ็ดเอง
บอกว่าให้ตากผ้าก็บ่ตาก อุตส่าห์ไปซักมาให้
โอ้ ปานซักเอง เครื่องตั่วซัก
อย่าไปซักแน่ฉันเป็นคนลงไปปั่นบ่ล่ะ
อย่าจ่มเป็นหลาย มันสิเฒ่าเร็ว
อิหยังเขียนที่หลัง
มัน สิเฒ่าเร็ว
อิหยัง อะไร
มื้อนี้สิขอเงินเด้อมื้อนี้เด้อ
ฮะ
ขอเงินแหน่มื้อนี้
บ่เฮ็ด
ขอเงินแหน่สิไปเปย์ผู้สาว
บ่เคยขอ
เอ้า ให้ลักเอาบ่
บ่เคยลัก
บ่เคยลักเงินเมียเด้อ มีได้มาเท่าใดให้เบิดเดะนี่
มันมาตอแหลมาเสียแส
เบิ่งเด้อพี่น้องทั้งตากผ้าทั้งจ่มแหม เพื่อ ตากผ้าไปจมไป แต่มันงามนี่ยื้ย
ปาติล่ะมาเอาให้งามแต่ว่าบ่งามปาติล่ะ
ยังเกาะ
ปาติล่ะถ้าบ่งามใจอีบอใจอี้บอ
โอ บ่แล้วเนาะ
ไม่
นี่แหละพี่น้อง บ่เนี่ยบ่ได้มีตาปลาเนาะ โอ้
ไม่
โพดคักเนาะ เบิ่งเอาเด้อ FC ผู้ใดนี่ ขอบอกแนวนิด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 หน่อยบ่ได้ ตาปลาอย่างเดียว สิปลาข่อยอีหลีบ่เฒ่า
อย่ามายุ่งได้ไหม
ฮะ
อย่ามายุ่งได้ไหม คนกำลังตากผ้ากำลังใช้สมาธิ คนตากผ้าใช้สมาธิอยู่ยังมากวนประสาท
เอานั่งคือนั่งขี่เด้
อย่างนั่งยังกับสินั่ง
ย้อนแสงบ่พี่น้องย้อนแสง เอาไม้ก่อนนะ
อย่ามาเสีย
ให้พี่น้องว่าได้เบิ่งขาแท้เบิ่งก่อนนะ
อาแท้คือ
เด้อพี่น้องขาแท้ของบิวตี้เป็นจังซี่แหละจมเป็น
ฉันจะเอากางเกง
เนี่ยเบิ่งพี่น้อง จังซี่เลย เอ้ย
เนี่ย ค่อยเห็นคนสวย
เฮ็ดเวียกมือเดียวถ้าเป็นจม
อย่ามาเบา อย่ามาเสียแสงหลาย
อาบบ่น้ำมื้อนี้
อาบไปแปดเทื่อแล้ว อาบจนว่าสิอาบอีกแล้ว
ครับสรุปแล้วกลับนำอยู่แม่นบ่นี่
บอก
บ่กลับเฮ็ดจังได๋ถึงกลับ
เก็บ เก็บสิ เอาเงินมาจ้าง100,000จังสิกลับ
โอ้ยเสียเงินแสนบ่ได้ไส ได้คันมีเงินแสนก็ไปแต่งเมียผู้งามๆคนนี้ตัวเนาะ
บอกไปตะโดดดีเนาะ
ตัวเนาะพี่น้อง คันมีเงินแสนไปแต่งผู้งามกว่านี้แล้วเนาะ
ก็ไปเลย
เห็นแต่เบื้องหลังครับเบื้องหน้าบ่เห็น
ไปเลย ไปใส่กับไป เลย บ่ให้น้ำดอกบ่เสียดายดอกไปเลย
อย่าให้น้ำข่อยเด้อ
บ่ให้ดอกไปเลย
นี่ครับ คนสวยใจดำบ่นี่
ไปเลย
เหยียบตีนอีก
ฉันไม่ได้เหยียบเธอมาเหยียบฉันเอง
มึงพี่น้อง เสือสู้ครับ
อะไร อะไร
เฮ้ยยิ่งบ่ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องขาแท้เด้อขาแท้แล้วบ่พี่น้อง
จริงดิ
เสื้อข่อย
นี่ยังมาแต่งเสือมูเอาเสือตะคอแล้วเอาเสือมูไปใส่
บ่กินข้าวนำเด้มื้อแลง
กินแหละ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่กินดอก บ่กินน้ำมันนะ
เพื่อหยังโอ้ยของข้อยข้อยซื้อมา
ของมือ
เบิ่งเอากินบ้านของเจ้าของ
ของฉันบ่แม่นของเธอ
เฮ้ย มื้อนี้จะไป อิหยัง อะไร อิหยัง
อิหยัง อย่ามารบกวนนะ
เพื่อหยังครับเพื่อหยัง มื้อนี้สิพาเข้าลัดป่าลัดดงเด้อพี่น้องเด้อกลับทางใหญ่บ่ย้านตำรวจจับ ย้านจับท่อรถกับย้านจับอั่น ใบขับขี่
พอดีสิถือกระตากลับไปนำ
เอาไปเฮ็ดหยัง
จอดป่าเก็บเห็ด
โอ้ <laughs> มีหมกอีก เคยเก็บอยู่บ่เห็ดน่ะ
เคยแต่เนาะ
เฮ็ดหยังเป็นแหน่เอาเป็นผู้หญิงนี่เฮ็ดหยังเป็นแหน่นอกจากตากผ้าแล้วนี่
ก็ซักผ้าเป็น
โอ้
<laughs> เถียงติล่ะ
นี่บ่ข้อดีของเจ้าซักผ้าเป็นซื่อๆนี่ เอาอั่นเผยอั่นเอ้ยข้อดีของเจ้าของแหน่
หาเงินเก่งก็ได้เอ้า
อิหยังก่อ อิหยังก่อ อิหยังก่อเฒ่า
นี่นะ เอ้ย บ่เคยเห็นคน
ห่วย โย่ อย่ามายุ่งนี่โทรศัพท์ฉัน
มาแต่
พี่น้อง
จ่ายมา350,000ค่าโทรศัพท์
ค่าดอง200กว่านิดนึงนี่
200ก็บ่มีให้บ่ต้องมาเว้า
<laughs> อย่าเว้าความจริงหลาย
แม้แต่กล้วยกูยังได้ซื้อกินเองอยู่นี่โลด
เออเว้าบ่ม่วนว่ะ เอ้ย คนหยังมา ปากจัดคักแท้ แล้วเด้อพี่น้อง FC เบิ่งเด้อ ธาตุแท้ของเราเฮ้ย
พี่น้องตากล้องมันแฮงตอแหล ตอแหลมันเว้าซะมาแจ๋คือหยังนี่
เอ้า ต้องเฮ็ดตัวให้มันเข้ากับสังคมเนาะ แม่นบ่ซั้น
เธอน่ะตอแหล
ตอแหลพี่น้องเบิ่งเลาว่าข้อยตอแหล เจ้าสิเชื่อไผ ระหว่างข้อยกับเลา
ก็ซื้อข่อย
บอกตาแดงจึ้งครึ่ง ปากแดง
เป็นหยังล่ะ
คันปากบ่แดงนี่ออกจากบ้านได้อยู่เด้อถามแหน่
ได้อยู่ ต้องยามมีการ
<laughs> ยามมีการ
ยามคนนอนแล้วค่อยจะออกไปหากิน
เออถามแหน่บัดนี้เออมื้อเช้านี่เป็นจั่งใดพ่อเป็นจั่งใดพ่อ
พยาบาลจ่มให้อย่างดีเว้ย
<laughs> จ่มว่าจั่งใด
จ่มเรื่องไปเฝ้านี่ล่ะ
ว่าจั่งใดอีก จ่มหยังเนาะเวลาก็รู้อยู่เราก็ไปอาบน้ำอาบท่าเช้าก็ให้ข้าวแลงก็ให้ข้าวอยู่แต่ไปเฝ้าหยังคักแหน่เว้ยบางเทื่อพี่น้องเฝ้าก็มันก็เอาเวลามันมานอนเนาะเวลาที่เราสิแบบว่าว่างออกไปนอนบ้างน่ะนะ แม่นบ่ซั้น
เขาว่าเฝ้า24ชั่วโมง
เฝ้า24ชั่วโมงเอาเวลาใดนอนโรงบาลมันบ่ได้นอนเด้อ
เขาว่าเนาะ
เอ้าเราก็ว่าเราคือกันตั่ว เฮ็ดจั่งใดมันบ่มีผู้เปลี่ยนเนาะเฮ็ดจั่งใด มีผู้เปลี่ยนก็แม่นอยู่หั้นแหล้ว เฝ้า24ชั่วโมงแต่พยาบาลยังนอนอยู่
อันนี้บิวก็ไม่รู้
ว้ายบ่ได้เดะนำข้อย เปลี่ยนเรื่องดอกซั้น
อะไร
บัดนี้เป็นตาได้ออกโรงบาลง่ายอยู่บ่
ฮะ
บ่มีมื้อ ไม่มีวันเลยใช่ไหม ภาวนาครับพี่น้องอยากให้เลาหายใจเองได้อยากให้เลาหายใจเองได้แล้วก็แบบว่า ส่งตัวกลับไปอยู่โรงบาลเลิงเนาะมันจั่งใกล้บ้านพี่น้องแล้วบ้านมันก็ใกล้บ้านเรา มันก็ใกล้บ้านผมกว่าบ้านแฟนนะเพราะบ้านผมก็อยู่ในเลิงใหม่นะ บัดนี้
นอนมื่นตาเมาเมา
ฮะ
นอนมื่นตาเมาเมา
บ่ มึนข้อยแนมนำอั่นตอนเลามึนตาน่ะข้อยก็ทำท่างวกงวกงวกแล้วก็แนมนำอยู่เดะ
กระแนมน้ำ
เออแต่ว่าบ่รู้ว่าสิ
รับตาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ตาข้างซ้ายเรากำลังสิมื่นนั่นได้ขึ้นได้แบบว่ากำลังมื่นได้คักนะ
อยากให้เลาหายใจเองได้
กำลังมื่นได้พอฮีมีแล้ว
บัดคันกลับไปอยู่เลิงมันสิง่ายกว่าพี่น้องง่ายกว่าการเดินทางแล้วก็ใกล้บ้านแล้วก็ มันง่ายเนาะเว้าซื่อซะง่ายเนาะอยู่บ้านเจ้าของเนาะก็เลิงก็บ้านเราเนาะบ้านนี้คันอยู่มุกบัดโอ้มันก็
อืม
จั่งใดล่ะมันยากหลายทาง บ้านอยู่บ้านยังว่าเออ
คือเสร็จแล้วเราต้องกลับไปเฮ็ดธุระจั่งซี้มันก็ไปไกลมันก็
แม่น มื้อนี้เขาก็ผมก็สิกลับไปเลือกตั้งมื้ออื่นนะว่าต้องกลับไปแต่มื้อนี้ ว่ามื้ออื่นก็ฟ้าวเลือกตั้ง2 โมงเนาะเราก็ไปเลือกแต่2 โมงเลือกแล้วก็กลับมานะ ว่าก็ บอกหมอแล้วหมอก็เออโอเคเพิ่นก็ มันก็ต้องไปเฮ็ดหน้าที่ของเราก่อนนะว่าเลือกตั้งบางเทื่อมันก็เว้นบ่ได้อยู่แล้วเนาะ บางเทื่อมันสิเสียสิทธิ์นะบางเทื่อก็ได้คันเราบ่ไปเลือก จั่งใดฝากแฟนคลับแหน่บาดนี้ ฝากติดตามทางช่องนี้ก็ ฮะ บ่ฝากไปเดะบาดนี้ อย่ามายิ้มเห็น ขี้แข้วอยู่แถวนี้
โอ้ยเห็นมันไต
ฮ้วย <laughs>
สั่งดีดีดอก
เอาว่ะ
ยัง
ผัวที่ดีต้องอยู่เหนือเมียเนาะ
นี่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 
นี่แหละเบิ่งพี่น้องธาตุแท้ คันธาตุปลอมนี่ <laughs>
อย่ามาเฮ็ดคนสวยไปสินะ
เอาล่ะพี่น้องเท่านี้ก็ส่ำนี้เนาะบาดนี้เนาะ ก็มาถ่ายคลิปหยอกๆกันเล่นซื่อๆดอกพอได้แก้ขัดมื้อนี้ก็สิกลับบ้านล่ะครับกลับบ้านกลับมื้อเดียว กลับมื้อเดียวบ่มีหยังหลายก็ มีคลิปมาหยอกๆเล่นๆหัวๆพอได้คลายเครียดนะครับพี่น้องสำหรับส่ำนี้นะครับว่าสวัสดีครับ